ไอสัตว์ เออ เอาเหอะอย่างน้อยอันนี้ได้ศูนย์ห้าละ ผ่านตัวแรก เฮนชิน ไอ ดี ที่สอง
いつもありがとう。今回のプレゼントはこれで全部だね。ね。
ขาดศูนย์สี่ตัวเดียวก็จบแล้วเนี่ย จัดไม่กูเหอะ
ベースキャンプ名物抽選は、それでは抽選開始です。
รอบนี้ศูนย์สี่ออกแน่นอนมิกจัดไป
อืมถ้าเกิดมึงมั่นใจก็จะเอาคะแนน
มั่นใจ เออ เมื่อกี้ยังออกให้เลย
指定ポイントへの物資投下をお願い。さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみ、さあ、
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
どんどん行ってみ、さあ、どんどん行ってみましょう。
อืม
さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみ、なんだかいいのが来そうな予感。
หืม เฮ้ย หมดผู้พิเศษ เนี่ยเห็นป่ะ ยังไงศูนย์สี่ก็ต้องมาหาเราเว้ย กล่องเงินมันแค่หลอกเฉยๆ
大当
ฮะ
たりやったね。
<laughs>
さあ、どんどん行って、出ました。
อะไรนะมึงที่รอรางวัลเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่มีอะไร
เมื่อกี้กูดูไม่ผิดใช่ไหมเนี่ยอืม
また来てね。今日も元気に行きましょう。
เก่งกี่แม่มึงไม่เฮียเมื่อกี้ก็หลอกกูรอบนึง
いつもありがとう。今回のプレゼントはこれで全部だね。
รบกวนอย่าหลอกกูอีกเลย
忘れずに報酬窓口で。
โอ้รอบนี้ได้แน่นอนเว้ย
はー
เพราะไม่มีเมดัลมาดูดดวงเราละ
い。物資配給局へようこそ。ベースキャンプ名物抽選配。
ไอสัตว์มีดาวดูดดวง
เออมันขึ้นมาเพื่อมันยื้อให้เราไม่ได้หุ่นที่ต้องการไง
それでは抽選開始です。
อ๋ออ๋ออ๋อ
指定ポイントへの物資投下をお願いし、さあ、どんどん行ってみましょう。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 さあ、どんどん
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เมื่อเอายานอื่นมาบ้างก็ได้เออ
行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみましょう。
แต่กูว่ากล่องเงินว่ะ รู้สึกไม่ดีเลย
ออกอะไร
เอาอีกทองเว้ยศูนย์สี่ไป
วิ่ง
จบจบนะ วินวิน
ห้า
大当たりやったね。
<laughs>
กูไม่กล้ากดทอง
さあ、
เป็นไงเจเจกูเข้ามาห้าดีห้าอะไรเงี้ย
どんどん行ってみましょう。大当たりやったね。
<laughs>
さあ、どんどんい出ました。
อืม นี่มันเล่นมุกตลกเฮียอะไรเนี่ย
เออ กูไม่ออกหรอก เอ้ยตู้ตู้มันต้องบวกศูนย์สี่กับศูนย์ห้ามันจะทำมันออกศูนย์ห้าตัวเดียวให้กูวะ
また来てね。
ไอสัตว์
ไอ้มันความรักมึงมัง
約束だよ。
นี่มา ไอ ดี เอ็ม เนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นหุ่น สายยิงแล้วยังไงก็ต้องออกเว้ย อ้าว <laughs> เรียบร้อยกูโดนดูดดวงเลย ออกเถอะกูวายละ ขอศูนย์สี่สักโตกูจะกูจะเริ่มเปิดตู้นี้ละ ให้กูเก็บเหรียญไอดีอื่นไม่ได้เปิดอย่างอื่นเถอะ
<laughs>
เป็นควยอะไรกับเบอร์ห้าวะ
อ๋อเนี่ย ประหยัดไฟเบอร์ห้าไง
กูขอเออมึงเอาเบอร์สี่ให้กู มึงเอาเบอร์สี่ให้กูอย่ากวนตีนกูกูว่าแล้ว เออขอบคุณครับ
อืมเลยก็ได้อะที
ในสุดก็ได้สักที แล้วประเด็นคือที่อะไรรู้ป่ะ เราเปิดมาสายสามไอดีอ่ะ
ว่า
ไอดีไอเฮียเอ็มออกสองตัวเลยแล้วไอดีที่ผ่านมาคือควยอะไร ฮะ
ก็คือตัวไง
ลูกที่กูเปิดไอดีเฮียเอ็มตั้งแต่แรกดีกว่าสัตว์เอ้ย Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation สอง นะครับ ใช่แล้วครับ นี่คือคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำกันดั้มหมายเลขห้า Booster Unit แน่นอนว่าในเมื่อตู้นั้นมาเราก็ต้องทำคู่ฝาแฝดมันด้วย แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้หุ่นเอาไว้เล่นกันอยู่นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ งั้นเราก็มาต่อกันกันดั้มหมายเลขสี่ Booster Unit นั่นเองสรรพคุณของมันก็เหมือนเดิมครับกันดั้มหมายเลขสี่ตัวเดิม แต่ติด Booster Unit ที่ทำให้เคลื่อนตัวในอวกาศได้อย่างคล่องมากขึ้น เราก็มาดูกันว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมกันบ้างสำหรับกันดั้มหมายเลขสี่ Booster Unit ในเกมนี้ครับ ก็มีสองเลเวลด้วยกัน เลเวลแรก cost ห้าร้อย แล้วก็เลเวลสอง cost ห้าร้อยห้าสิบ เป็นหุ่นสายฟ้า อาวุธของมันก็มีดังต่อไปนี้ แต่ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วล่ะว่ามันถืออะไรอยู่ เพราะว่าตัวเก่ามันถืออย่างนี้ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Double Hyper Bazooka นั่นเอง ก็เป็นอาวุธแบบเดียวกับของ จี สาม มีทั้งหมด ยี่สิบ นัด เวลายิงออกไปก็ยิงทีละ stun ข้างละสิบลูก ต่อมาเป็น Beam Saber ฟันธรรมดา ก็ฟันได้สองที อย่างต่อมาเป็น Vulcan Gun มีทั้งหมด สามสิบ นัด เอาไว้ยิงตอด แล้วก็อาวุธอย่างต่อมาครับ อันนี้ก็คือของหากินประจำตัวของกันดั้มหมายเลขสี่ Mega Beam Launcher แต่คุณอย่าคิดว่ามันจะยิงเหมือนเดิม มันไม่ใช่แบบเดียวกับของร่างเก่า คุณคอยดูแล้วกัน สิ่งที่แตกต่างอย่างแรกก็คือ beam มันชาร์จไว และ เมื่อเรายิงออกไปแล้วแล้วก็ ใช่แล้วครับ beam มันลากได้ และเวลายิงออกไปมันเป็นเส้นเหมือนกับพวก beam ของซ็อกแตกต่างจากของร่างเก่าที่ใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนาน แล้วก็ยิงทีเดียวจบไม่สามารถลากให้ไปโดนต่อได้ เรียกได้ว่าของดีอัปเกรดจริงๆครับ แล้วก็อาวุธอย่างสุดท้ายก็คือ beam gun เอาไว้ยิงต่อเช่นเดียวกัน หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดเรื่องการ boost อะไรก็เหมือนสามารถ evade ได้หนึ่งที บินซิกแซกได้เพราะว่าด้วยพลังของ Booster Unit ที่ได้ติดตั้งใหม่อย่างที่เรารู้ Booster Unit ทำให้หุ่นตัวนี้นั้นสามารถพุ่งบนอากาศได้นั่นเองอย่างน้อยก็แตกต่างกันจากตัวกันดั้มหมายเลขห้า Booster Unit ตรงที่มันเวลาพุ่งมันไม่มี Maneuver ที่เอาไว้ทน resist แค่นั้นเองนอกนั้นก็คือเวลาบินบนอากาศหรือว่าพุ่งซิกแซกไปมามันก็ทำมันเหมือนกันแล้วก็ evade ได้หนึ่งทีเรื่องท่าเคาน์เตอร์ ก็เหมือนเดิม เอาเท้าตอกที่หน้า เรื่องบทบาทก็ไม่ต่างอะไรจากตัวเก่าเลยครับสายยิงระยะประมาณกลางๆแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นตัวนี้ให้คุ้มจริงๆแล้วก็คุณควัก Mega Beam Launcher มาพร้อมเลยครับ นั่งชาร์จรอ แล้วก็ยิงแม่งเลย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน reload ไวครับไม่เหมือนกับปืนกระบอกเก่าที่กว่าจะโหลดเสร็จก็ตัวเองก็ตายแล้วแต่อันนี้ยิงเสร็จรอโหลดแป๊บเดียวยิงเสร็จ อ่าฟันล้มแล้วก็ beam กัน แล้วก็ฟันทีหนึ่ง พองามๆนะครับอย่างที่เห็นนะว่าทั้งกันดั้มหมายเลขสี่หรือว่าหมายเลขห้า Booster Unit ทั้งสองตัวบทบาทหน้าที่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวเดิมเลยแต่ด้วยร่างอัปเกรดของมันอย่าง Booster Unit ก็ทำให้เราสามารถเล่นตัวนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร้าใจกว่าเดิมเพราะมันบินไปไหนมาไหนได้สะดวกเหมือนได้เล่นหุ่น gen ใหม่ๆนั่นเองครับนอกนั้นก็คือเรื่องความแตกต่างในด้านอาวุธตัว จี ศูนย์ ห้า จะถือดาบสองมือส่วน จี ศูนย์ สี่ จะถือ Mega Beam Launcher ที่สามารถลากได้งั้นเดี๋ยวเราไปดู part ที่ผมจัดเอาไว้กันเลยนะครับสำหรับตัวกันดั้มหมายเลขสี่ Booster Unit ว่าผมจัดเอาไว้ยังไง สำหรับกันดั้มหมายเลขสี่ Booster Unit ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวลสอง cost ห้าร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ ขาเลเวลสาม thruster เลเวลสาม model frame เลเวลสอง หนึ่ง เกราะเลเวลห้าแล้วก็เพิ่มยิงเลเวลสามกับหนึ่งหลักๆพวกหุ่นในแนวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไรแบบว่าเวอร์วังอลังการมากก็เพิ่มตาม basic ส่วนเรื่อง booster กับยิงก็เพิ่มให้มันพอทัดเทียมกับพวกหุ่นระดับคอเดียวกันได้มาดูเรื่องอาวุธ beam saber ก็เหมือนเดิมใช้ใช้ของตัวเก่าได้อาวุธแต่เดิมแล้วจะถือคล้ายๆกันก็คือ Hyper Beam Rifle กับ Hyper Bazooka แต่ตอนนี้พิเศษตรงที่มันถือ Hyper Bazooka แบบคู่ได้บางคนอาจจะถนัด beam จริงๆแต่ว่าถ้าเกิดเล่นตัวนี้คุณถือสองกระบอกเถอะเทพแล้วคุณจะติดใจงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสำหรับกันดั้มหมายเลขสี่ Booster Unit ตัวนี้จะเป็นยังไงเมื่อได้ลงสนามจริงกับปืนที่ได้รับการ buff ได้อย่างดีงามนะครับโอเคงั้นก็ไปดูกัน
<laughs>
<laughs>
ไล่ยิงสบายสบาย แต่ยังโดนตันโดนอะไรไปอยู่ ความเฮี้ยนี่มันอะไรกัน
ชาวกล้วยชากังราวกับไข่ไดโนเสาร์
เออ
ไอ้เหี้ยมันทำทุกรอบเลยดีกว่า
มันตัดแค่ส่วนแรกๆอะที่แม่งเดินแบบคนตีนอะแล้วค่อยเล่นปกติแล้วมั้ง
อันนี้ถ้าผมมองเหมือนกับว่ามันใช้ท่าไม่รู้แล้วก็กดบล็อกนะ
อ่ามันมันใช้ท่าที่มันเป็นบั๊กเลย
ฟังจากเสียงละ
เออ
อืมแล้วก็กดท่าบล็อกป้องกันต่ออีกทีหนึ่งแล้วมันก็ติด
โอ
ความรู้สึกเหมือน้ได้เสียป้องกันด้วย
ไม่ใช่แค่บาเอล
อาชอนกันดั้มด้วยไง
ก็รู้แล้วท่าไหน
โดนไปซะ
เป็นท่าฟันพิเศษแน่ๆเลยแต่เป็นฟันข้าง
อุ้ยสามตัวไอ้สัตว์
แต่ช่างเถอะเราเล่นมันก็แก้ไปแล้ว
อืม ถ้าเกิดไม่ไม่แก้นะ
ไม่แก้ใครจะไปเล่นวะกูถาม
เออ
ก็คงไปไล่เนี่ยไล่ฟันแทนให้
โดน
ไล่ยิงอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระเสือกมีบูทอีก ไม่เป็นไร
กวนตีนดีกว่า
ขึ้นฐานไปน้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เอาเลยช่วยโอมยิงไปหน่อยช่วยให้หน่อยดิ อืมเกี่ยว
เดี๋ยวตาย ข้าอยู่ที่สูงกว่า ไอ้ดีเจเลยเลยเลย โง่
มามา ทำ quest ของกูเสร็จยัง โอเค
สวัสดีครับ อืม อืม เดี๋ยวนะแอร์ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วตรงกู ออกไม่ใช่ดีกว่า เย็นไว้นะโยมเย็นไว้เย็นไว้ ไม่เย็นละ
อืม
เออ รอเด้ ไป รอให้ผมหน่อยฮะ อย่ากินปืนใหญ่ลีโออาร์มสตอง ขอจิบใส่แม่งดิคิดว่ามึงมีปืนใหญ่และเทพเหรอฮะ เทพไม่ไม่เข้าเลย
อืม
โอ้ยสวย ไม่เล่นที่อะไรกันในน้ำวะ ยังไม่ถึงสงกรานต์เท่าไหร่ไปอยู่ในน้ำอ่ะ ขอโทษครับขอโทษครับผมจะ ขอนับ ไม่โดนด้วยเฮีย
โอเคถึงด่านน้ำในภาคสี่ว่ะ อืม
กูเจอ channel หนึ่งน่าสนใจมากเอ็ม
อืม
ว่างๆลองเข้าไปดู list ใน channel มันดู
อ๋อกาดำ <laughs> ตรงนี้
มัน กูกูชอบมากเลยไปนั่งฟังเรื่องงี่เง่าของ
อืม
กังฟู
อืมไม่โดนเลยเหี้ย แค่แลบ
มีมีแต่คลิปด่ากังฟู <laughs>
ช่องนี้ที่เขามันมีปรมาจารย์คนหนึ่งบอกว่า
มาแล้วแตกกันหมด
มวยไทยแม่งของเก๊แล้วแม่งก็แพ้ คนญี่ปุ่นมั้งมันท้าคนญี่ปุ่นที่เป็นแชมป์เควันอ่ะแล้วมันแพ้
ข้างบนนะครับ
แล้วมันก็บอ
เออ
เอาเยี่ยม
กว่า
ลงไม่ทันเหี้ย
อ่า วันนั้นซึมซับพลังไม่พอแล้วก็อ่อนให้นิดนึงเพราะว่าพลังกังฟูแกร่งมากถ้าไม่อ่อนให้เดี๋ยวมึงอาจตาย
<laughs> เนี่ย เนี่ยกังฟูอ่ะทำให้ช้ำนอกนะแต่มวยไทยอ่ะ ไอ้กังฟูอ่ะทำให้ช้ำในนะแต่มวยไทยอ่ะทำให้มึงช้ำนอกเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้สัตว์
มวยอ่อนนี่ที่มวยอ่อน
แต่ตอนนี้
อืม
จำบัวขาวไปไปเตะคน
พวกมึงช้ำในแน่
ไม่ได้อะไอ้เหี้ยแม่งช้ำนอกปางตาย
โดนแอร์กูเข้าไป โดนบอกว่า
<laughs> จำได้ว่าไอ้เหี้ยแม่งช้ำนอกแล้วแม่งมาแข่งไม่ได้อะ
ไม่โดนวะ ไม่อยู่ข้างบน
ใช่ เจออย่าเฮ้ยไปเหี้ย
กูกูชอบอ่ะเขาพูดเป็นเขาดีว่ะไอ้เหี้ย กังฟูเนี่ยจะทำให้เราอ่ะช้ำในแต่มวยไทยอ่ะจะทำให้เราช้ำนอกไอ้เหี้ยพ่อมึงช้ำนอกมีด้วยวะ
อืม โอ้น่าจริงอยากกิ้งหนีดิวะ
ไอ้เหี้ยอะไรไรสาระเนี่ยกูนั่งฟังแนวนี้แล้วแล้วไม่กวนตีนเนี่ย
อันแน่ ได้ข่าวว่าอยู่คนเดียวเหงาๆฮะ
มึงเคยดูช่องนี้ใช่ป่ะ
เคยเคยเคย
เสียงเสียงภาคเขาหล่อเกินไปอะ
มันมันโคตรโจ๊กเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรยิงวะ
มันมันมันเป็น channel ล้อเลียนกังฟูใช่ไหมถ้าที่กูจับใจความ channel มัน
คิดว่าน่าจะอย่างงั้น
พอที่กูดูทุกคลิปเขาเขาจะพูดถึงปรมาจารย์กังฟูทุกคนเลยเว้ยแล้วแล้วจบตบท้ายด้วยเล่าเรื่องเรื่องแพ้แพ้ทุกคนมาเว้ย
ไม่ทันลาก่อนนะพี่ ยิง ยิงเร็วเร็วเออ
นี่ไงรวมศิลปะการต่อสู้ทุกสาขาเท้ากาดำภาคเป็นภาษาอีสาน <laughs>
<laughs>
อืมแจมแจม
น่าจะเกี่ยวกับมวยอะส่วนใหญ่กังฟูมีเรื่องให้ล้อเยอะ
เออ
ใช่ครับ โอ้ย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 ควยนักหนาวเนี่ยโอ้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 ยมันซับปืนแข่งกู
อะไรเนี่ยสุดยอดวิชาหมากินความคิดที่มีมานานแต่คนไม่รู้จักฟัก
เห็นป่ะ
หมากินความคิดเป็นวิชาเดียวที่ทำลายได้ทั้งประเทศ
เอาเนี่ย กูชาร์จด้วย
โอ้ <laughs> โอ้
อืม
<laughs> กูกูว่ากวนตีนแล้ว
นานเลย
อย่าอย่ายิงนะแต่แม่งรอมันรอมันออกมาตรงนี้ก่อน นั่นแหละ
อะไรนะหมากินความคิดเหรอ
ใช่
อดทนไว้นะพี่พลี เอายิงหลังเพื่อนกันเองเอาเอาเอา โอ้โหแกเจอคนโมโหติดตาสองตาติดกันเลยว่ะ เฮ้ยขี่ยานมาหากูเหรอ
อ๋อ ไอ้ที่มึงพูดเนี่ยโคตรแชมป์โลกยุ่น
อืมขี่ยานมาหากูกูไม่ชนด้วย
ปะทะมวยไทยตัวจริงเนี่ย ไอ้กูว่าแนวมันเป็นอย่างที่กูคิดจริงด้วยเหรอเอ็มมึงดูปกคลิปซะก่อน
เฮ้ยก็ได้ว่ะ มุมนี้แม่งยิงได้ดีเลย
<laughs>
เฮ้ยออกไปกูยิงแม่งตรงนี้แหละ นิดเดียวกูว่าเอา ครับ
เฮ้ยทำไมเขาพากเสียงเหมือนพากหนังแผ่นเลยวะไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้
เหี้ยแต่กูชอบว่ะไอ้สัตว์โคตรชอบเลยเหี้ย
โอ้ของโคตร
หลบหลบ
เสียง
ปรมาจารย์หักคอ
ฟันไปหลบไป
เสียง
วัวกระทิงห้าสิบสองตัว
โอ้โห เอฟซี เอ เอามาดิสัตว์
เสียงแม่งอย่างมักกะทายกไอ้เหี้ย
มีบ้องคู่อ่ะ เคยกินเปล่าบ้องคู่ไอ้สัตว์
อืม
ชอบเลยสิอาร์คกูอยากชอบเลยแนวนี้
เออกูชอบหน้าปกหักคอวัวกระทิงสามสิบสองตัว
ยังไม่หนีผม จะตายอยู่แล้ว ไอติมวอลเขามียักษ์คู่ส่วนกูมีบ้องคู่รู้จักเปล่า
อืม
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเขาค้นพบพลังมหาศาลจากการนั่งสมาธิว่ะเย็ดแม่
งานดีจริงๆงูรอบนี้
เคล็ดลับคือ